คุณครับ เราเจอกันอีกแล้ว
เมื่อวานมึงก็เจอ
แต่ผมจำคุณไม่ได้นะ
ไม่ต้องพูดอ่ะ
เป็นอะไรอีกล่ะ
เมื่อวานก็เจอจำไม่ได้หรือไง เมื่อวานก็ขอวันนี้ก็ขออีก
เจ้าภาพเขาอยากดู
อีกแล้ว
แล้วจะร้องทำไมล่ะคุณล่ะ
เออ
มันเป็นยังไงล่ะมึงอั้นตันใจยังไงล่ะ
ก็ขอมาเลยก็เล่นให้ได้ทั้งนั้นน่ะ ไม่เป็นอะไรเลยสบายดี
ไหวไหมล่ะ
เต็มเต็มที่อยู่แล้ว ไหว โอ๊ย จะบ้าอยู่แล้วเนี่ย
เบาๆสิครับเดี๋ยวเจ้าอาวาสตื่น
เล่นจนจะเป็นบ้าจริงอยู่แล้ว ครับ
ปกติปกติคุณก็ไม่ได้บ้าหรอกครับ
คือ หนูไม่ได้เป็นขนาดนี้ แต่มันเป็นตัวนี้บ่อยเกิน เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอปุ๊บหนูกลับไปบ้านหนูไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ
มึงมาตัดเพาะอะไรหน้าเวทีเนี่ย ทำงานก็ต้องทำงานให้เต็มที่สิครับคุณ
เอามาเต็มที่
อีนี่หลายอารมณ์จัง โอ้วันนี้มีเขายูนิคอร์นด้วย
เดี๋ยวเขาจำได้ดิ
คุณครับ
โอ้ย